โอ้ไปต่อรถไถครับผมต่อรถไถก็ล้อรถไถครับผมเฮ้ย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 พ่อไปไปไปครับผมต่อแล้วแล้วก็ เอาบล็อกกลับที่พักครับผม การทำงานของแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม บรรยากาศอู้ดีๆครับผม สู้ๆคือเก่าแล้วครับผม ลุยๆ.